บ่น่าเชื่อครับ หัวหน้าบัญชี <laughs> มาขุดอันนี้ดินนะครับ ปลูกผักเนาะ 20 กว่าปีที่ทำงานประจำเนาะ โอ้ มื้อนี้เพิ่นสิใส่ปุ๋ยเสาวรสนะครับ บ่เป็นนะครับ นี่ปลูกไว้ตั้งหลายต้นนะครับ ดินมันแข็งนะครับ นี่ เป็นอยู่สองต้นนะครับ บักกะทกโลกบ้านเฮานะครับนี่ หรือว่าเสาวรสนะครับ ภาษากลางเนาะ ดินมันแห้งแฮงครับนี่ ฝนก็ถิ่มช่วงไปแล้วครับ บ่มาแล้วนะครับ เบิ่งติล่ะครับ ดินจากนี่แหละครับ ฝั่งหนองนี่เนาะ ขุดมาแล้วก็ แต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นก็ปลูกถั่วฝักยาวอยู่เด้ครับ มันก็งามอยู่ แต่ว่าพอมาถึงรุ่นของผมปลูกนี่ ดินมันเสียไปแล้วครับนี่ ก็ต้องปรับใหม่นะครับ ทำให้หยังก็มันกระด้างไหมครับ อาหารมันคือสิเบิดแล้ว ก็ต้องบำรุงใหม่นะครับ นี่ปลูกเสาวรสบ่เป็น ก็มาลงบักอึใหม่เนาะ เช้านี้เนาะ ฟักทองนะครับ นี่ลงฟักทองใหม่นะครับนี่ โอ้ สามต้นนะครับ ปลูกกับเฟืองมื้อเช้านี่ ขุดยากจนว่าแกนกับแกนครับนี่ ข้างก็เฮ็ดไว้ซื่อๆครับนี่ มันบ่ได้เป็นขึ้นมาแหมนะครับ เฟื่องฟ้ากำลังออกบริหารร่างกาย ยามแลงก็ตีแบด ยามเช้าก็มาเฮ็ดสวน มื้อใดว่างเนาะครับเนาะ เอา นะครับ <laughs> เหงื่อแตก เอา ถือว่าออกกำลังกายนะ ผมก็มาได้มาออกกำลังกายกับเฟืองนี่ละ เพิ่น ผมขุดแล้ว เซามีแฮง เพิ่นก็เลยลุยต่อ ก็เลยมา ย่างไปพู้นแล้วมาเบิ่งเพิ่น เพิ่นเฮ็ดอิหยังง่อมๆอยู่เนาะ เพิ่นก็ขุดดินนะครับนี่ ขุดไอ้อ้อมๆต้นกระทกโลกเพิ่นน่ะมักกินนะครับ มาหาเสาวรสปั่นแซ่บนำนะครับ พวกมะม่วงหาวมะนาวโห่สิก็หลายอยู่เฮือนเนาะ ปั่นกินแล้วก็ก่อนนอนเนาะ กลางคืนก็กิน นอนหลับดีอยู่เด้ครับ มันทำให้หลับสนิทนะครับ ไผนอนบ่ค่อยหลับลองเบิ่งเด้อครับ เอามาต้ม ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งนะครับ บ่ต้องหวานแฮงนะ ถ้าไผเป็นเบาหวาน ผมว่าใส่ได้อยู่เด้ ตามประสบการณ์ที่ผมกินเนาะ อันนี้ก็ดีนี่ รสชาติถ้าเฮาปั่นได้สัดส่วนเนาะ ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำเสาวรสนี่ โอ้ แซ่บครับ ลองเบิ่งเด้อครับ แต่ว่าปลูกง่ายเด้ จริงๆมันปลูกอยู่นี่เป็นแล้วได้ครับ มันดกแฮง แต่ว่ามันหกเนาะ อย่ามันห้ามไปในหน้าเพิ่นนำเนาะ ก็เลยรื้อใหม่มาปลูกทางในนะครับ บรรยากาศของห้ามคือว่าล้ำไปนะครับผม เดี๋ยวสิว่าอิหยังห้ามหยังน้อนะ ผมเว้าอีสานบ้านเฮาเนาะ นะครับ เอา เดี๋ยวผมสิสับซอยเพิ่นละ ผมขุดมาแล้วนะครับ บ่แม่นว่า โอ๊ย ปล่อยให้เพิ่นขุดนะ เป่าแก่เจ้าของ
ก็ขุดอีกรอบนึง
<laughs> มาหันกระจมให้กันอยู่ มันแกนไหมครับ โอ้ย ขุดดินแกนๆนะ
แค่รอบดินละ
โอ้ คนใจฮ้อนกับคนใจเย็นอยู่นำกันนะครับ เอา นะครับ ก็ซัพพอร์ตกันไป แล้วก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดในการเป็นกิจกรรมครอบครัวเนาะ มีแนวเฮ็ดแนวทำเนาะ ถ้าพุ่นก็ไปโซนของพ่อแม่นะครับ ถืกหยังก็ยึดอำนาจ <laughs> <laughs> บ่แม่นยึดอำนาจ เพิ่นย้ายฐานนะ ก็เลยมาปลูกนำก้นเพิ่น <laughs> เอา ตัวนี้ก็เป็นบักพร้าวนะครับนี่ 4 ปีนี่ ได้เท่านี้ละครับนี่ บ่เกิดบ่ใหญ่ส่ำนี้ แต่ว่ายางนาถืกกับดินดีครับนั่น ยางนาหม่องนี้งามที่สุดละ สูงละครับ ประมาณ 3 เมตรกว่า 4 เมตรละครับ ว่าจะเก็บเห็ดเนาะ เอา เดี๋ยวบ่ทันได้ซื้อเสื้อเห็ดมาใส่อยู่นะครับเนาะ ผู้เพิ่นมีเสื้อเห็ดมานำก็มี แต่ว่าผมบ่ได้เอาแบบอิหยังก็ซื้อเสื้อเห็ดใส่นะ เป็นบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ ออกมาเฮ็ดสวน ออกมาเฮ็ดสวนยามเช้าๆ เอาเบิ่งกว้างๆ นะครับเนาะ นี่เถียงนา กับหนองสระน้อยๆ นะครับ กับสวน ส่ำนี้ก็บ่ทนเฮ็ดครับ คันแม่นมันนะครับ เบิ่งติล่ะ ยามฝนมานะครับ เพื่อสิได้โศกออกขุดออกนี่ นี่ก็หญ้าให้งัวเพิ่นนะครับ ของพ่อนะครับ บรรยากาศเขียวๆ ยามเช้า เช้าวันเสาร์นะครับ เอา มื้อนี้มาฝากกันนะครับเนาะ ฮกหลายครับผม บ่มีเวลามาแปลงนะครับ การคันแปลงมันก็ดีอยู่ มื้อละชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนาะ ก็เลยมาถ่ายทอดบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ว่าเป็นชาวสวนหน่อยๆ ยามเช้านะครับผม มื้อแลงว่ามีหนังกลางแปลงเด้นะครับ เดี๋ยวบ้านใดติดตามไว้เด้อครับ เพิ่นทักมาแล้วนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเด้อ มื้อแลงคันมีโอกาสได้ไปนะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าบ่ได้ไป มื้อเช้าก็พี่ไพโรจน์เนาะ บ้านบก เพิ่นโทรมาให้ไปถ่ายทำอยู่บ้านปราสาท อำเภอเมืองจันทน์เนาะ เพิ่นไหว้พระธาตุมื้อนี้ ก็ โอ้ย บอกกันจ่อๆ เนาะ ผมก็ว่าแต่บ่เป็นทางการ งานบ่เป็นทางการ ผมก็ต้องใส่อุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์พวกถ่ายทำ แล้วก็ติดต่อกับผู้นำชุมชนไปนำนะครับ บ่แม่นว่าสิไปถ่ายเลยนะ ต้องขออนุญาตเพิ่นนำนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าเว้าสู่ฟัง แล้วก็เป็นบรรยากาศเขียวๆ นะครับ ก็เฮาก็เฮ็ดสวนน้อยๆ นะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดเก่งๆ เพิ่นก็สิหัวขวนอยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเป็นความสุขของเฮาเนาะ พอใจในสิ่งที่เรามีนี่แหละนะครับเนาะ เอา ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเช้าวันนี้วันเสาร์ 8 โมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวแต่โมงนี้ก็สิกลับไปกินข้าวเช้าเนาะ นะครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ